สวัสดีครับก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีใช้นะครับวิธีทำให้ MT4 สามารถเทรด OTC ได้นะครับเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ EABibot นะครับ EABibot ตินะครับ คือตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุด นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาเปิดที่ MT4 นะครับ แล้วก็ไปที่ Open Data Folder นะครับโดยเราจะนำ EA ตัวนี้ครับไป add ไว้ใน MT4 นะครับสำหรับใครที่เป็นอยู่แล้ว ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็มาวางไว้ในนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับพอใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคลิกขวาบริเวณตัวนี้นะครับแล้วก็เรียก refresh นะครับ ก็จะมี EABibot นะครับขึ้นมาใน list ของเราในช่องของ Expert นะครับ หลังจากนั้นเปิดคู่เงินนะครับ UJ นะครับ เปิดคู่เงิน UJ ที่เป็นคู่ออนไลน์นะครับเป็น UJ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ add เข้าไป นะครับ โดยการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเป็นค่าเดิมทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับในเรื่องของฟิลเตอร์นะครับก็หมายถึงว่าเราจะเอาคู่ไหนนะครับแต่เวอร์ชัน demo นะครับก็จะสามารถได้แค่2คู่นะครับ UJ และ EJ นะครับดังนั้นไม่ต้องไปแก้ไขอะไร นะครับหลังจากนั้นกดโอเคไปนะครับ สังเกตมุมขวานะครับ สังเกตมุมขวานะครับก็จะมีพอเราคลิกไปแล้วปุ๊บก็จะมีตัวเลขวิ่งนะครับ อันนี้ก็แสดงว่า EA ตัวนี้ทำงานแล้วนะครับหลังจากนั้นให้เปิดกราฟนะครับที่เป็นออฟไลน์ นะครับ เลือก list ขึ้นมานะครับสมมุติผมเลือก EJ ก่อนแล้วกันนะครับ EJ เห็นไหมครับก็จะมี EJ OTC นะครับขึ้นมาให้เรา นะครับ นั้นก็เปิด Open นะครับ เราจะเห็นว่ากราฟมันจะวิ่งวิ่งวิ่งได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นกราฟที่ ใช้เทรดนะครับ เวลาเรา add indie นะครับเราก็ indicator นะครับเราก็ add เข้ามาในนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปลิงก์กับตัวบอทได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ โอเคนะครับอย่าลืมสังเกตนะครับเมื่อใส่แล้วนะครับจะขึ้นตรงนี้นะครับ เวอร์ชัน 10.5 นะครับ เวลาก็จะตรงตามของเรานะครับ โอเคใครจะเปิดคู่อื่นนะครับที่ นอกเหนือจากนี้นะครับ ผมได้ไปสอบถามทางเขานะครับ มันมีค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนอยู่นะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ นะครับโดยรายเดือนนะครับ ซึ่งจะเป็น OTC ตามที่ IQ เปิดเลยนะครับ จะอยู่ที่เดือนละ 500 นะครับ 500 ถึง 600 บาทนะครับ ต่อเดือน นะครับ อันนี้ก็แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ผมแนะนำก็เป็น demo ก็ได้นะครับ เทรดแค่ 2 คู่นี้ ก็พอแล้ว หรือใครเทรดอยากเทรดมากกว่านั้นก็ manual แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม โอเคครับผมขอบคุณมากครับ